ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่299สี่ซาน ผู้ใดจะคิดว่าเมื่อมารดาของชุนซิ่งมาถึงจวนเจิ้นกัวจวินจูนางกลับได้ยินบ่าวรับใช้กล่าวว่าชุนซิ่งถูกขังอยู่ในห้องเก็บฟืนตั้งแต่เมื่อคืนนางรู้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้ว นางรีบยัดถุงเงินใส่มือของหญิงชราที่เฝ้าประตูเอ่ยเสียงเบาอย่างนอบน้อมท่านพี่เจ้าคะลูกสาวของข้าล่วงเกินจวินจู้หรือเจ้ากะเหตุใดข้าถึงได้ยินมาว่านางถูกขังอยู่ในห้องเก็บฟืนกันเจ้าคะ หญิงชราเฝ้าประตูชั่งน้ำหนักเงินในถุงเงินเมื่อเห็นว่าไม่มีผู้ใดอยู่แถวนั้นจึงรีบยัดถุงเงินใส่แขนเสื้อกล่าวขึ้นข้าได้ยินมาว่านางขโมยของของคุณหนูใหญ่จึงถูกลงโทษ สีหน้ามารดาของชุนซิ่งซีดเผือดทันทีเป็นไปไม่ได้ข้ารู้จักลูกสาวของตัวเองดี นางไม่มีทางเห็นแก่เงินเพียงเล็กน้อยนั่นแน่ๆนางกำลังจะกลายเป็นอีเหนียงของจวนเสนาบดีกรมการคลัง นางจะมีเครื่องประดับมากมายเหตุใดต้องขโมยของของจวินจู่ด้วย หญิงชราเห็นว่ามารดาของชุนซิ่งโวยวายจึงหันไปมองรอบกายอย่างตกใจถลึงตาใส่มารดาของชุนซิ่งพลางกล่าวขึ้นคุณหนูใหญ่เห็นแก่ที่ชุนซิ่งเคยเป็นสาวใช้ใหญ่ของนางจึงไม่ได้เรียกพ่อค้าทาสมารับตัวนางไปก็ถือว่าไว้หน้านางมากแล้ว หากเจ้าไม่กลัวขายหน้าก็โวยวายอยู่ตรงนี้ต่อไปเถิด กล่าวจบหญิงชราสะบัดแขนเสื้อเดินกลับเข้าไปด้านในทันที สีหน้ามารดาของชุนซิ่งย่ำแย่มากร้อนใจเป็นที่สุดหากผู้ดูแลจวนเสนาบดีกรมการคลังรู้ว่าชุนซิ่งเป็นสาวใช้ที่ถูกจวนเจิ้นกัวจวินจู่ไล่ออกจากจวนเขาต้องไม่ยอมรับชุนซิ่งแน่นอนเช่นนั้นเงินที่จวนเสนาบดีกรมการคลังสัญญาว่าจะมอบให้ก็คงหลุดลอยไปเช่นกัน จวนเสนาบดีกรมการคลังต้องการอนุที่มีประวัติดีมีคนมากมายอยากส่งบุตรสาวของตัวเองไปให้จวนเสนาบดีหากไม่ใช่เพราะชุนซิ่งคือสาวใช้ใหญ่ข้างกายของเจิ้นกัวจวินจู่จวนเสนาบดีกรมการคลังจะเลือกบุตรสาวของนางไปเป็นอนุได้อย่างไรกัน แม้เป็นเพียงบุตรอนุแต่ก็เป็นถึงคุณชายหกของจวนเสนาบดีกรมการคลัง มารดาของชุนซิ่งพยายามประมวลผลอย่างรวดเร็วในเมื่อเจิ้นกัวจวินจู่เห็นแก่ความสัมพันธ์นายบ่าวไม่เป่าประกาศเรื่องนี้ออกไปเช่นนั้นก็ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้แล้วกันบอกกับคนภายนอกว่าเจิ้นกัวจวินจู่เมตตาปล่อยตัวบุตรสาวของนางให้เป็นอิสระ เมื่อบุตรสาวของนางแต่งเข้าไปในจวนเสนาบดีแล้ว ตอนนั้นข้าวสารก็กลายเป็นข้าวสุกแล้วคุณชายหกได้บุตรสาวของนางเป็นภรรยา คงไม่มาขอเงินคืนจากนางอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้ดังนี้มารดาของชุนซิ่งจึงยืนรออยู่ที่หน้าประตู ไม่นานชุนซิ่งที่ใบหน้าซีเซียวจากการถูกขังอยู่ในห้องเก็บฟืนหนึ่งคืนก็เดินสะพายย่ามออกมาจากจวนเจิ้นกัวจวินะจู่ เมื่อชุนซิ่งเห็นมารดาของตัวเองน้ำตาก็ไหลออกมาไม่ขาดสาย ไม่ต้องกล่าวสิ่งใดทั้งสิ้นมารดาของชุนซิ่งกระชากข้อมือของบุตรสาวเอ่ยกำชับเสียงเบาหวิวคุณหนูใหญ่มีเมตตาปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระถือเป็นเรื่องที่ดีอย่าร้องไห้ เมื่อได้ยินถ้อยคำแฝงในของมารดาชุนซิ่งกลั้นน้ำตาไว้ทันทีแต่ว่าท่านแม่ข้ายังไม่ได้สัญญาทาสเลยเจ้ากะ มารดาของชุนซิ่งตะลึงมองไปทางประตูสีดำสองบานของจวนเจิ้นกัวจวินจู่แวบหนึ่งจากนั้นบีบมือของบุตรสาวแน่นกลับไปก่อนค่อยว่ากัน ชุนซิ่งพยักหน้าพลางขึ้นไปบนรถม้าที่มารดาของนางเช่ามารถม้าค่อยๆเคลื่อนไปจากจวนเจิ้นกัวจวินจู่ ไปชิงเหยียนฝึกยืนมาอยู่กลางลานหญ้าจนเสร็จหญิงสาวกำลังจะฝึกยกหอกเงินหงก็ได้ยินถงมัวมัวรายงานว่ามารดาของชุนซิ่งมารับตัวชุนซิ่งกลับไปแล้วไปชิงเหยียนพยักหน้าพลางรับผ้าขนหนูจากชุนเถามาเช็ดเหงื่อที่ใบหน้าและลำคอ รบกวนหมัวมัวเลือกสาวใช้มาแทนที่ตำแหน่งของชุนซิ่งด้วย เจ้ากะถงหมัวมัวย่อกายทำความเคารพจากนั้นกล่าวขึ้นยังมีอีกเรื่องเจ้ากะคุณหนูใหญ่ บ่าวไปสืบเหตุการณ์ตอนที่มารดาของชุนซิ่งมารับตัวชุนซิ่งกลับไปจากหญิงชราเฝ้าประตูตามคำสั่งของคุณหนูใหญ่แล้วเจ้าค่ะ หญิงชราผู้นั้นกล่าวว่านางบอกมารดาของชุนซิ่งไปว่าชุนซิ่งขโมยของของคุณหนูใหญ่มารดาของชุนซิ่งก็โวยวายขึ้นมาทันที กล่าวว่าลูกสาวของนางกำลังจะกลายเป็นอีเหนียงของจวนเสนาบดีต่อมาไม่รู้ว่านางคิดสิ่งใดขึ้นมาได้จึงหยุดโวยวายตอนชุนซิ่งเดินออกมานางเอาแต่ร้องไห้ทว่าถูกมารดาของนางปรามเอาไว้ ดังนั้นบ่าวจึงตัดสินใจโดยพละการยึดสัญญาทาสของชุนซิ่งไว้ก่อนเจ้ากะคิดว่าหลังจากจบพิธีสี่ซานของคุณหนูแปดในช่วงบ่ายวันนี้บ่าวจะนำไปคืนให้ด้วยตัวเอง จากนั้นจะบอกเพื่อนบ้านละแวกนั้นของชุนซิ่งด้วยว่าต่อไปจวนเจิ้นกัวจวินจู่จะไม่ใช้งานครอบครัวและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับชุนซิ่งอีกเด็ดขาดต่อไปชุนซิ่งทำสิ่งใดจะได้ไม่ขายหน้ามาถึงคุณหนูใหญ่เจ้ากะหากคุณหนูใหญ่คิดว่าไม่เหมาะสม บ่าวจะให้คนลอบนำสัญญาทาสไปให้ชุนซิ่งอย่างเงียบเชียบเจ้ากะ ถงมัวมัวรู้สาเหตุของเรื่องนี้ดีเดิมทีนางตั้งใจจะคืนสัญญาทาสให้ชุนซิ่งตามที่คุณหนูใหญ่สั่งไว้ ทว่าเมื่อนึกถึงมารดาที่เห็นแก่เงินของชุนซิ่งถงมัวมัวจึงเปลี่ยนความคิดมีเพียงเป่าประกาศเรื่องนี้ออกไปเท่านั้นชุนซิ่งและครอบครัวของนางจะได้ไม่สามารถอ้างชื่อของคุณหนูใหญ่เพื่อใช้หาเงินได้ มิเช่นนั้นหากเกิดเรื่องอันใดขึ้นมาผู้อื่นต้องเหมารวมถึงคุณหนูใหญ่ด้วยแน่ๆหมัวมัวพิจารณาได้รอบคอบมากทำตามที่หมัวมัวกล่าวเถิดไปชิงเหยียนวางผ้าขนหนูบนถาดสีดำที่ชุนเถาถืออยู่วันนี้ท่านย่าจะกลับมาซ้อมแค่นี้ก่อนแล้วกัน ชุนเถาพยักหน้ารับคำจากนั้นสั่งให้สาวใช้ไปนำอาหารเช้ามา วันนี้ท่านย่าจะพาแม่นางหลูผู้นั้นกลับมาด้วยแม้จะเป็นแค่การแสดงทว่าท่านย่าก็ต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าท่านใส่ใจในตัวแม่นางผู้นี้เพียงใด ท่านย่าจงใจให้เจียงหมัวมัวส่งสั่งข่าวมาบอกให้ต่งซื่อสั่งคนทำความสะอาดเรือนที่ไปสู้ชิวเคยอยู่ให้เรียบร้อยท่านจะให้แม่นางหลูพักที่เรือนนั้น ต่งซื่อตะลึงหลายปีมานี้เรือนชิวซวงของไปสู้ชิวเว้นว่างมาโดยตลอดทว่าบ่าวรับใช้เข้าไปทำความสะอาดทุกวัน เมื่อใดที่องค์หญิงใหญ่คิดถึงไปสู้ชิวก็จะไปที่นั่นบัดนี้ต้นพลับที่ไปสู้ชิวปลูกไว้กลางเรือนในตอนนั้นออกดอกออกผลเต็มไปหมดแล้ว ทุกคนในจวนล้วนสนใจในตัวแม่นางหลูผู้นี้แม้กระทั่งไปจินซิ่วยังนั่งรถม้ามาที่จวนแต่เช้าไปจินซิ่วอยากเห็นหญิงสาวที่บัดนี้คนทั้งเมืองหลวงต่างกล่าวขานกันว่าเป็นท่านอาไปสู้ชิวกลับชาติมาเกิดโดยเร็ว ไปจินจื้อที่เคยพบแม่นางหลูมาก่อนแล้วตอนไปเยี่ยมองค์หญิงใหญ่กับไปชิงเหยียนมาถึงเรือนฉางโซ่เป็นคนสุดท้ายสาวน้อยทำความเคารพองค์หญิงใหญ่อย่างนอบน้อมจากนั้นหลบไปยืนอยู่ด้านข้าง สายตามองสำรวจแม่นางหลูที่ยืนอยู่ข้างกายขององค์หญิงใหญ่แวบหนึ่ง ฮูหยินสามหลี่ซื่อเห็นท่าทีสุขุมของไปจินจื้อในใจนึกว่าไปจินจื้อออกไปฝึกฝนประสบการณ์จนนิสัยเปลี่ยนไปแล้ว นางรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ทุกคนตามองค์หญิงใหญ่ไปเยี่ยมหลานสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลกองค์หญิงใหญ่ให้อัญมณีโลหิตนกพิราบเป็นของรับขวัญไปหวานชิง นางยิ้มอย่างมีความสุข แม้องค์หญิงใหญ่จะรู้สึกเสียดายที่เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กชาย ทว่าเมื่อคิดได้ว่าหากไม่ใช่ผู้ชายเช่นนั้นเท่ากับคุ้มครองตระกูลไปให้ปลอดภัยต่อไปได้ ในใจก็รู้สึกทุกข์ทรมานและปวดร้าวมาก ทุกคนมองดูหมอตำแยเตรียมหม้อต้มและยาจีนเช่นอาเยก1และห้วยสัว2ไว้พร้อมเสร็จสรรพตอนที่บรรดาผู้ใหญ่ใส่ยาเหล่านั้นลงไปในหม้อหมอตำแยกล่าวคำอวยพรเป็นสิริมงคลตั้งแต่ต้นจนจบจากนั้นรับเงินรางวัล เห็นเด็กนี่แล้วนึกถึงอาเป่าตอนแรกเกิดองค์หญิงใหญ่กับพริบตาที่เริ่มแดงก่ำกล่าวพลางหัวเราะออกมาตอนนั้นอาเป่าก็น่าเอ็นดูขาวจิ้มลิ้มเช่นนี้เหมือนกัน เด็กน้อยถูกองค์หญิงใหญ่อุ้มไว้ในอ้อมกอดมือน้อยจับนิ้วมือขององค์หญิงใหญ่องค์หญิงใหญ่ขบขันจนหัวเราะออกมาฮูหยินสามหลี่ซื่อกล่าวขึ้นเด็กนี่มีวาสนากับท่านแม่เหมือนอาเป่าเจ้ากะ องค์หญิงใหญ่พยักหน้าส่งเด็กคืนให้แม่นมจากนั้นกำชับให้ฮูหยินห้าพักผ่อนให้เพียงพอ1ไอเย่เป็นพืชตระกูลดาวเรืองที่นิยมนำมาใช้เป็นสมุนไพรทางการแพทย์แผนจีนเนื่องจากมีฤทธิ์ช่วยคลายความอุดตันกำจัดความเย็นและความชื้นออกจากเส้นลมปราณ 2. ห้วยซัวหรือกลอยจีนเป็นพืชสกุลกลอยคนมักนำมาทำเป็นสมุนไพรจีนรักษาอาการของโรคต่างๆช่อง Tam Jai To Day ตอนที่300ตัดสินใจ ไม่นาน พี่สะใภ้ของฮูหยินห้าฉีซื่อก็เดินทางมาถึง ฮูหยินห้าไม่อยากจัดพิธีสี่ซานอย่างเอิกเกริกองค์หญิงใหญ่กลับมาที่จวนครอบครัวนั่งทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันก็พอ ฮูหยินใหญ่ฉีกล่าวหยอกเล่นกับฮูหยินห้าว่าเมื่อวานฮูหยินห้าผิดใจกับฉีเหล่าไทจวินฉีเหล่าไทจวินไม่กล้าบากหน้ามาที่นี่แต่ก็เป็นห่วงบุตรสาวและหลานสาวจึงไล่ให้นางมาแทน ขอร้องเจ้าของจวนว่าอย่าไล่นางออกจากจวน ว่ากันว่าคนที่ยอมรับผิดควรได้รับการให้อภัยต่งซื่อจึงกล่าวทักทายยิ้มยิ้มพลางเชิญฮูหยินใหญ่ฉีเข้าไปด้านใน โชคดีที่ต่งซื่อเตรียมการไว้ล่วงหน้าให้บ่าวรับใช้เตรียมโต๊ะไว้ 2-3 ตัวจัดพิธีสี่ซานของไปหวานชิงอย่างครื้นเครง สิ่งที่ทำให้ทุกคนนึกไม่ถึงก็คือพระชายาของรัชทายาทก็สั่งให้คนนำของขวัญมาให้เช่นเดียวกัน แม้จะกล่าวว่ามาส่งของขวัญทว่าไปชิงเหยียนรู้ดีว่าพระชายารัชทายาทต้องการส่งคนมาสืบดูหน้าตาของแม่นางหลูเสียมากกว่า ตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองหลวงล้วนโอนอ่อนไปตามทิศทางของอำนาจบรรดานายหญิงใหญ่ของแต่ละตระกูลต่างให้หมัวมัวนำของขวัญมามอบให้แต่แท้จริงแล้วทุกคนล้วนมาสืบเรื่องของแม่นางหลู ผู้ใดจะคิดว่าองค์หญิงใหญ่ซ่อนแม่นางหลูไว้อย่างดีผู้อื่นถามถึงเรื่องนี้กับเจียงหมัวมัวซึ่งคอยรับใช้อยู่ข้างกายขององค์หญิงใหญ่เจียงหมัวมัวล้วนตอบว่าแม่นางหลูได้รับบาดเจ็บที่แขนตอนไปเก็บยาสมุนไพรให้องค์หญิงใหญ่ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่เรือนชิงซวง ในงานเลี้ยงสีซานองค์หญิงใหญ่ดื่มเหล้าดอกกุ้ยหวาหมักมากกว่าปกติดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำอย่างรุนแรง ไปชิงเหยียนและไปจินซิ่วส่งองค์หญิงใหญ่กลับไปพักผ่อนที่เรือนช้างโซ่ให้สาวใช้นำชามาให้องค์หญิงใหญ่ได้ยินองค์หญิงใหญ่กล่าวขึ้นได้ยินว่าเจ้าไล่สาวใช้ใหญ่ข้างกายของตัวเองออกอย่างนั้นหรือ เดิมทีข้าต้องการหาคู่ครองที่เหมาะสมให้นางแต่ว่านางโลภมากเกินไป อ้อนวอนขอไถ่ถอนตัวจากข้าไปเป็นอีเหนียงของบุตรอนุของเสนาบดีกรมการคลังเจ้ากะไปชิงเหยียนรับชามาจากเจียงหมัวมัว องค์หญิงใหญ่และไปจินซิ่วเป็นคนฉลาดเมื่อได้ยินก็รู้ทันทีว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น มิเช่นนั้นจวนเสนาบดีถึงจะเพียงแค่บุตรอนุแต่จะหาสาวใช้จากจวนของตัวเองมาเป็นอีเหนียงไม่ได้เลยหรืออย่างไรเหตุใดต้องให้สาวใช้จากจวนอื่นไถ่ถอนตัวไปเป็นอีเหนียงด้วย ท่านย่าไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ากะเดี๋ยวถงหมัวมัวจะให้คนนำสัญญาทาสไปคืนให้ชุนซิ่งที่บ้านและประกาศอย่างโจ่งแจ้งว่าตระกูลไปจะไม่เรียกใช้ชุนซิ่งและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับชุนซิ่งอีกต่อไปเจ้าค่ะ เจ้าใจดีเกินไป องค์หญิงใหญ่ชี้นิ้วใส่ไปชิงเหยียนแววตาสงบนิ่งทว่าน้ำเสียงเด็ดขาดบ่าวรับใช้ชั่วช้าเช่นนี้ควรตีให้ตายปล่อยไว้จะเป็นปัญหาภายหลังได้ องค์หญิงใหญ่วางถ้วยชาในมือลงเอ่ยเรียกเจียงหมัวมัว เจ้าไปกำชับถงหมัวมัวว่าเมื่อไปถึงบ้านของบ่าวต่ำช้าผู้นั้นให้กล่าวอย่างชัดเจนว่านางขโมยเครื่องประดับของจวินจู่ไปปิ่นปักผมอันนั้นคือของต่างหน้าของฮองเฮาองค์ก่อนข้ามอบให้จวินจู่เมื่อหลายปีก่อนบ่าวชั่วช้าผู้นั้นเห็นว่าจันจุนเก็บไว้ล่างหีบมาหลายปีแล้วนึกว่าจวินจู่ลืมปิ่นปักผมอันนั้นไปแล้ว จึงคิดขโมยไปแลกเป็นเงินจวินจู่มีเมตตากลัวว่าข้ากลับมาแล้วจะเอาชีวิตของนางจึงขับไล่นางออกจากจวนไป เพคะเจียงหมัวมัวรับคำ ถงมัวมัวเป็นคนเข้าใจง่ายและทำงานเป็นเมื่อได้ยินเจียงมัวมัวกล่าวเช่นนี้ถงมัวมัวก็รู้ทันทีว่าควรจัดการเช่นไรนางพยักหน้ารัวขึ้นรถม้ามุ่งหน้าไปยังบ้านของชุนซิ่ง องค์หญิงใหญ่เหนื่อยมาตลอดช่วงเช้าบัดนี้รู้สึกเพลียเต็มทนไปชิงเหยียนและไปจินซิ่วประนิบัติให้องค์หญิงใหญ่นอนพักจากนั้นจึงเดินออกมาจากเรือนฉางโซ่ แม้ข้าจะไม่เคยเห็นท่านอาทว่าข้ารู้สึกว่าแม่นางหลู่ผู้นี้เหมือนท่านอาไปสู้ซิวในภาพวาดมากกว่าชิวกุ้ยเหรินเจ้ากะท่านย่าจะส่งแม่นางผู้นี้เข้าวังหรือเจ้ากะไปจินซิ่วขมวดคิ้วถาม ที่ฮ่องเต้ยังทรงไม่ลืมท่านอาไปสู้ชิวเป็นเพราะพระองค์ไม่เคยได้ครอบครองท่านอาไม่ใช่หรือไปชิงเหยียนกล่าวขึ้นช้าๆสิ้นเสียงไปชิงเหยียนฉินหมัวมัวเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนทำความเคารพพลางเอ่ยขึ้น คุณหนูใหญ่เซียวเซียนเซิงมาเจ้ากะกล่าวว่านำของขวัญมาให้คุณหนูแปดทว่าของขวัญมีค่ามากเกินไปฮูหยินจึงปฏิเสธเซียวเซียนเซิงจึงกล่าวว่าให้คุณหนูใหญ่ไปดูแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะรับไว้หรือไม่เจ้ากะ กล่าวจบฉินหมัวมัวจึงหันไปกล่าวกับไปจินซิ่วท่านเขยรองเป็นคนพาเซียวเซียนเซิงมาเจ้าค่ะ ไปจินซิ่วค่อนข้างประหลาดใจ นางจำเซียวเซียนเซิงผู้นี้ได้ขึ้นใจชายหนุ่มไม่เพียงเคยยื่นมือเข้าช่วยเหลือตระกูลไปแม้แต่ฉินเหล่าเองก็เคยกล่าวถึงเซียวหลงเหยียนอยู่บ่อยครั้ง กล่าวชมความรู้และนิสัยของเซียวหลงเหยียนทุกครั้งมักกล่าวว่าหากเซียวหลงเหียนทิ้งฐานะพ่อค้าไปเป็นบัณฑิตอนาคตของเขาต้องรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ไปจินซิ่วหันไปมองไปชิงเหยียนพี่หญิงใหญ่ ไปชิงเหยียนเดาว่าเซียวหลงเหยียนนำของขวัญมามอบให้เพราะอยากเจอนางหญิงสาวจึงพยักหน้า พี่จะไปดูสักหน่อย ตอนที่ไปชิงเหยียนและไปจินซิ่วไปถึงพ่อบ้านหอต้อนรับเซียวหลงเหยียนและฉินหลางอยู่ที่โถงรับรองด้านหน้าเป็นเพื่อนต่งซื่อ เมื่อเห็นสองพี่น้องเดินเข้ามาเซียวหลงเหยียนและฉินเหล่ารีบลุกขึ้นยืนทำความเคารพ ฉินหลางทำความเคารพไปชิงเหยียนเสร็จก็รีบเดินเข้าไปประคองไปจินซิ่วที่กำลังตั้งครรภ์จวินจู่ฮูหยินใบหน้าของเซียวหลงเหยียนเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่นกริยาท่าทางมีมารยาทยิ่งนัก เซียวเซียนเซิง ไปชิงเหยียนและไปจินซิ่วย่อกายทำความเคารพ พ่อบ้านหอกกล่าวยิ้มยิ้มจวินจู่ของขวัญที่เซียวเซียนเซิงนำมาให้มีค่ามากเกินไปขอรับฮูหยินจึงปฏิเสธทว่าเซียวเซียนเซิงกล่าวว่าให้จวินจู่มาดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะรับไว้หรือไม่ขอรับ ตอนที่ไปชิงเหยียนเดินเข้ามา หญิงสาวมองเห็นรูปปั้นหงส์ซึ่งแกะสลักด้วยหยกวางอยู่ในโถงรับรองแล้วรูปปั้นหงส์ใช้หยกชั้นดีในการแกะสลักอย่างประณีตงดงามเนื้อหยกวาวใสราวกับน้ำความสูงเทียบเท่าคนครึ่งตัวของล้ำค่าหายากเพียงนี้อย่าว่าแต่ตระกูลสูงศักดิ์อย่างตระกูลไปเลยต่อให้เป็นในวังหลวงก็ยากจะพบเห็นได้ ถือเป็นของประจำตระกูลได้เลยทีเดียว ต่งซื่อมองดูบุตรสาวอย่างพิจารณาของขวัญของเซียวเซียนเซิงมีค่ามากเกินไปตระกูลไปของเรารับไว้ไม่ได้จริงๆเจ้ากะ ไปชิงเหยียนมองศพกับดวงตาลึกล้ำของเซียวหลงเหยียนเอ่ยขึ้นเซียวเซียวเซิงขอสนทนาด้วยสักครู่เจ้ากะ เซียวหลงเหยียนพยักหน้าหันไปทำความเคารพต่งซื่ออย่างนอบน้อมคำนับให้ฉินหลางและไปจินซิ่วจากนั้นเดินตามหลังไปชิงเหยียนออกไปด้วยท่าทีสบายๆถงหมัวมัวเจ้ากับชุนเถาตามจวินจูนจู่ไปคอยดูว่าจวินจู่จะสั่งการสิ่งใดหรือไม่ต่งซื่อกล่าวขึ้น แม้จะอยู่ในจวนของตัวเองทว่าบุรุษและสตรียังไม่ได้แต่งงานต่งซื่อให้ถงหมัวมัวและชุนเถาตามไปด้วยจะได้ไม่ถูกติฉินนินทาเอาได้ ทั้งสองคนยืนอยู่ตรงระเบียงทางเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดส่องสนทนากันด้วยเสียงที่เบาหวิว ถงหมวมและชุนเถายืนห่างออกไป จักรพรรดิต้าเยี่ยนตัดสินพระทัยรับการรักษาจากท่านหมอหงแล้วหรือเจ้ากะไปชิงเหยียนเอ่ยถามแม้เป็นคำถามทว่าน้ำเสียงมั่นใจ ขอรับที่เหยียนมาวันนี้ก็เพื่อขอร้องให้คุณหนูใหญ่อนุญาตให้ท่านหมอหงตามไปรักษาเสด็จพี่ของข้าที่ต้าเยี่ยนอย่างลับๆขอรับน้ำเสียงของเซียวหลงเหยียนเต็มไปด้วยความวิงวอนโค้งกายให้ไปชิงเหยียนอย่างขอร้อง หลายปีมานี้จักรพรรดิต้าเยี่ยนหาหมอมามากมายไม่มีหมอท่านใดวินิจฉัยอาการของจักรพรรดิได้แม่นยำเท่านี้มาก่อน จักรพรรดิของต้าเยี่ยนโดนพิษ3ชนิดจริงๆ จักรพรรดิต้าเยี่ยนถูกเสด็จพ่อของตัวเองวางยาพิษชนิดหนึ่งส่วนยาพิษอีก2ชนิดจีโฮเป็นคนให้จักรพรรดิต้าเยี่ยนดื่มเพื่อช่วยชีวิตเขา เดิมทีจักรพรรดิต้าเยี่ยนไม่อยากลองทว่าสุดท้ายกลับโดนเซียวหลงเหยียนโน้มน้าวจนตอบตกลง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ